สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นี่ค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมือครับคุณแม่
ฝันขึ้นว่าน
ฝันเมื่อคืนว่านเนาะฝันแนวใดคุณแม่
ฝันเห็นอาจารย์ ปูนี่ละปูในวัดเท่านี่ละ
ค่ะ
มากับมอมเพิ่นว่าอุ้ย
คนหัวลูกบ่คะ
ร้านไผ่ขนหัวลูกเว้าบ่ได้ขนหัวลูกเว้าซื่อๆกับขนหัวลูก
อืม โอ้ ค่ะเอาค่อยๆเว้าก็ได้ค่ะคุณแม่บ่ต้องฟ้าว
บ้านในเพิ่นว่า โอ้ยมาลีพากันมาลีอยู่ป่าเพิ่นเป็นหัสดงเพิ่นว่า
อืม
บ้านพากันมาลีอยู่ป่าก็ยังอันนี้บนร้านไผ่เพิ่นว่าย่านั่นพระสององค์นั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาบิณฑบาตเพิ่นก็บ่มาเพิ่นบ่กล้าเข้ามาเพิ่นว่า ก็เลยถือกล้วยได้กล้วยสองหวี
อืม
ไปสิไปถวายเอาไปถวายเพิ่นเพิ่นก็ว่าโอ้ยข่อยอยู่ในป่าในหกเจ้าก็ยังนำมาข่อยมาอยู่น้อเพิ่นว่าเจ้าจะเป็นใจดีน้อเพิ่นว่า มีปัจจัยมาให้ข่อยเพิ่นว่าอันข่อยละลี่อยู่ป่าอยู่เพิ่นว่าบ่หานเข้าบ้านเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยเอาไปถวายเพิ่นเอาไปถวายเพิ่นแหละมอมนั่นว่า อันหลวงตาเพิ่นว่าเอาอันพระนั่นให้เพิ่นไปติดตนติดโตเพิ่นแน่เพิ่นไปไกลมาไกลเพิ่นว่าไปกวางไปไกลเพิ่นว่า
ค่ะ
รักษาโตเพิ่นว่า
อืม
ตีมาจากนั่นกำเพราะว่าได้เสี่ยงเลขไว้นะเสี่ยงเลข
ค่ะ
ของเคฟซีเพิ่นฝากมาให้เสี่ยงกะแปดหกเจ็ด
เลขสามโตว
แมน
แปดหกเจ็ด
ค่ะ
คุณแม่เสี่ยงเลขแล้วคุณแม่ฝันแม่นบ่
แม่น
บ่อยแต่เสี่ยงยามมื้อแลงมาก็ฝันเลย
ก็ฝันเลย
อืม
ก็อธิษฐานตีระหว่างลูกมาเข้าห้องน้ำตีหนึ่งมันก็บ่ทันมันก็เป็นรับอีกนะก็อธิษฐานตอนตอนเด็กตอนที่แจ้งอะล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ขับไข่ขับข้านี่ล่ะ ว่าเพิ่นอยู่ในป่า
อืม
มาในร้านไผ่นั่นก็ตายคือกันได้แต่ว่าบ่ฮู้อายุเขา
ก็คือสิฝันเกี่ยวมีแต่คนเสียเบิดแล้วแม่นบ่
เพิ่น แม่นเพิ่นก็เลยว่าพุ่นเพิ่นว่าอาจารย์เพิ่นสิเข้ามาเพิ่นจะมาบิณฑบาตหลวงตาเพิ่นบ่หันเข้ามาเพิ่นว่า เพราะว่าหลวงตาก็เป็นผีคือกันเนาะเพิ่นตายเบิดทุกคนแล้ว
ค่ะ อืม
มอมนั่นก็ตายเพิ่นก็ว่าอันเพิ่นเอาอันกล้วยมาถวายแล้วเอาอันนี้เพิ่นแหน่เพิ่นว่าเอาแนวรักสมรักษาโตเพิ่นให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่าเอาพระองค์บักงามนั่นก็เลยเอาผ้าโตงเอาน่ะ
ค่ะ เอาเสื้อตรงเอา
เอาเสื้อโตงเอา
อืม
องค์บักงามอุ้ยเป็นหัวแหลมงามแบบพระพระพุทธรูป
ค่ะ ค่ะ
พระสมเด็จเนี่ย
ในความฝันนี่ คุณแม่นี่เอากล้วยไปถวายพระเนาะ
แม่น
ถวายพระ พระเขาเอิ้นว่าพระหยังก่อคะคุณแม่ พระหัสดงบ่คะ
พระหัสดงเพิ่นว่าเพิ่นหัสดงมาเพิ่นว่าหัสดงเพิ่นก็ไปอยู่ในเถียงก็เลย
อืม เอากล้วยไปถวายสองหวีเป็นกล้วยสุก
ซองหวี ไหวสุก
บาดที่นี่ไผเป็นคนบอกว่าเอาของให้คุณแม่คืนแน่
มอม
มอมนี่ว่าให้เอาพระถวายพระ
เอาเอาพระให้ขึ้น
เอาพระนี่ให้คุณแม่คืน
แม่นเพิ่นว่าให้เพิ่นไปติดตนติดโตเพิ่นไปกวางไปไกลเพิ่นว่าจักไปไสแล้ว
ค่ะ เป็นพระอีหยังคุณแม่
พระคือ
พระพุทธรูปบ่หรือว่าเป็นเหรียญ
พระพุทธรูป พระพุทธรูป
เป็นพระพุทธรูปอืม
หัวแหลมแหลม หัวแหลมแหลมพระพุทธรูป
เป็นพระพุทธรูป แต่ว่าให้องค์เดียว
แม่น ให้องค์เดียว
อืม
เพิ่นว่าให้เพิ่นติดตนติดโตแน่เพิ่นว่าเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ คุณแม่นี่รับเอานำ
เพิ่นอันใจบุญ รับเอาน้ำเอาเสือตรงเอาเพราะว่าบอกบอกกล้ารับอันด้วยมือเปล่านะเพิ่นก็ว่าเอาหยังตรงเอาเพิ่นก็ว่าตรงเอาตรงเอาโอ้ยคืองามแต่นอก็เลยว่าคืองามแต่นอ
เอาเสือตรงเอา อืม ค่ะ มันเป็นพระหยังหูบ่
ห่วย
หูแต่ว่าเป็นพระพุทธรูปแม่นบ่คะ
พระพุทธรูป
อืม หลังจากได้แล้วเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ในความฝัน
มันก็หูเมื่อติ
หลังจากได้แล้วก็หูเมื่อ
นี่หูเมื่อเออหูเมื่อหูเมื่อตัวพ่อใหญ่กับปลุกว่าลุกไปหนึ่งเขาเพิ่นว่ามันสิแจ้งบ่ทันใส่บาตรเราก็ห่วงแต่ใส่บาตรคู่มื้อ
อืม ฝันก่อนสิแจ้งอืม ฝันก่อนสิแจ้งเนาะค่ะ
ค่ะ
โอ้ ถือว่าเป็นฝันดีเด้นี่ ได้เลขมาเสี่ยง
ได้เด็กมาเสียงกับฟันดี
เอากล้วยนี่ไปถวายเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้พระพุทธรูปมา มาปกปักรักษา
แม่น
แสดงว่าเพิ่นให้คุณแม่แล้วได้นี่
ให้แล้วคิดว่า
แสดงว่าเลขนี่
คิดว่า เขา
เข้าถ้าฝันแนวนี้
แม่นสองตัวก็เคยเขาอยู่
เพราะว่า
เสียง
คุณแม่ถ้าได้เสี่ยงเลขถ้าฝันว่ามีคนเอานั่นเอานี่มาให้
หมาน
หมานค่ะท่านผู้ชมได้เนาะค่ะ รอบก่อนเสี่ยงเลขสองหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าเขาเอาแป้นปีกมาให้สองแผ่น
แม่น
ค่ะ แล้วรอบว่างหัน
ศูนย์เก้า
เสี่ยงเลขศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์ แม่นพันว่าผู้เฒ่าสู้
ฝันว่า
เข็นใหม่มาให้
ฝันว่าผู้เฒ่าเข็นไม้ฟืนมาให้
แม่น
ค่ะ รอบนี้เสี่ยงเลขสามตัว
พันว่า
แปดหกเจ็ด
แม่นฮัสดงฮัสดงมาผู้ในบ้านวัดเฮานี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นเป็นผีแล้วเพิ่นฮัสดงมาเพิ่นว่ามาสององค์
ค่ะ ค่ะ ฝันว่าเอากล้วยไปถวายเพิ่น
พันว่าเอากล้วยไปถวายเพิ่น
ละเพิ่นเอาพระพุทธรูปให้ตอบแทน
แม่นตอบแทนเพิ่นว่าติโตเพราะพ่อได้รักสมรักษาไปกวางไปไกล
อืมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ รอบนี้คุณแม่ได้ของใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ได้ของใหญ่ของขลัง ได้แนวรักสมรักษาเนาะ
แม่น
ได้รางวัลชิ้นใหญ่ เพราะว่าเลขสามโตว
อีกสามตัว
และคุณแม่ได้พระพุทธรูป
แม่น
เป็นสิ่งที่บอกง่ายๆก็คือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เนาะ
องค์ แม่น
ค่ะ ฝันว่าได้พระพุทธรูป สุเทือเลขสองโตวฝันว่าได้ไม้ได้ฟืน
แป้ แม่น
ค่ะ รอบนี้
สามตัว
สามโตวได้พระพุทธรูปค่ะท่านผู้ชม ลองเบิงเนาะคุณแม่เนาะบ่แน่ค่ะ
ค่ะ
อาจสิมาสามโตวของคุณแม่อีหลีก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ค่ำนี่ถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่น จากที่ตามมาเนาะค่ะ ผู้ใดตามแม่ค่ำสิฮู้ค่ะ เพราะว่าแม่ค่ำนี่ให้โชคมาเรื่อยๆเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ให้โชคติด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 กันมาเรื่อยๆเนาะค่ะถ้าเว้นก็เว้นบ่โดนค่ะท่านผู้ชมก็สิมาให้อีกเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี เนาะค่ะแฟนคลับของคุณแม่สิฮู้เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คลิปนี้คุณแม่สิให้แนวทางตัวใดแน่ ความฝันนี่
แปดสองแล้ว พระปู่กับแปดเนาะพระหน่อยกับพระหน่อยก็หนึ่งพระก็หนึ่งนะอันพระนั่นตามก้นเพิ่นนั่นละ
ค่ะ ค่ะ
มอมนั่นถือว่ามอมนะเพิ่นเป็นมอมหลวงปู่นี่ก็เป็นหลวงปู่แมน
ที่ให้ อืม ค่ะสิตีจากฝันให้นำ ตีจากฝันให้นำเนาะ
แมน
ค่ะ ตีจากฝันนี่ให้แปดสอง
แปดสอง
กับแปดหนึ่งบ่คะ
แปดสองกับแปดกับเก้าเก้าสอง
แปดสองกับ
กล้วยสองหวีกืล้วยสองหวีไปถวายพระสององค์
อ ม ค่ะ ให้เก้าสองเก้าสองกับแปดสอง
แมน แมน
อืม เดี๋ยวว่างหันได้ยินมาหนึ่งหนึ่งเอามาจากไส
หนึ่งอยู่สายหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งพระองค์หนึ่งหนึ่งพระองค์เดียว
อืม
พระองค์เดียวเพิ่นให้พระองค์เดียว
สิบ่แปดหนึ่งนำบ่พระนี่เป็นแปด
อืมบ่แน่ แล้ว
พระนี่เป็นแปด พระองค์เดียว
แปด แปดกับแปดหนึ่งนะแปดกับแปดหนึ่งแปดสองแปดหนึ่งแปดสอง
ติดไว้นำเนาะ แปดหนึ่งแปดสอง แล้วก็เก้าสองคุณแม่ให้
เก้าสองกล้วยสองหวี
ค่ะ แปดหนึ่งแปดสองเก้าสองเนาะค่ะ แล้วก็เลขที่คุณแม่เสียงไต่หมอนเนาะ
แม่
ตัวนี้พลาดบ่ได้เนาะค่ะ
แม่
เลขสามตัวแปดหกเจ็ดเนาะค่ะ เลขสามตัว
หากับบ่มีเด้อลอตเตอรี่มื้อนี้บ่มีได้
อืมบ่มีเลยบ่คะคุณแม่
บ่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 มี
โอ้ ค่ะ
ดักสิเอาอยู่ มาสองเจ้าแล้วมื้อนี้ดักสิเอา
อืม แต่บ่มี
บ่มี
โอ้ ค่ะฝ่าวหาซื้อไว้ค่ะท่านผู้ชม เทือมาของคุณแม่อีหลีเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เทือมาสามโตวตรงๆเนาะค่ะกับโบเน่ได้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าของม่วนนี้ม่วนนี่เนาะคุณแม่กกบ่มีหากหมากบ่มีใบเนาะค่ะ
แม่น
ไปได้ทุกทิศทางค่ะ
แม่น
ค่ะ คุณแม่ให้แนวทางมาชัดเจนแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ
ค่ะ
มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้ล่ะโชคหมานเด้อปีใหม่แล้วนี่
ค่ะ
กินกินปีใหม่อิ่มแล้วก็กินเงินกินทองตัวได้เงินได้ทองตัว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ค่ะ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่สองค่ะท่านผู้ชม แม่ค่ำนี่ก่อนที่เพิ่นสิฝันเนาะค่ะ เพิ่นได้เสี่ยงเลขใต้หมอนก่อนเพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขของ เอฟ ซี เนาะค่ะให้มาเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้นี้เคยให้เลขแม่ค่ำมาเสี่ยงแล้วเลขเข้าเนาะค่ะ ละงวดนี้เพิ่นให้มาสามโตเนาะค่ะ ก็คือแปดหกเจ็ดเนาะค่ะ เป็นเลขเสี่ยงไต่หมอนเนาะค่ะพ่อแม่ค่ำเสี่ยงเลขไต่หมอนแล้วเนี่ยมื้อแลงเพิ่นก็ฝันเพิ่นว่าค่ะ ฝันว่าเพิ่นนี่ได้นำกล้วย เป็นกล้วยสุกสองหวีเพิ่นว่า ไปถวายให้กับพระสองรูปเพิ่นว่าค่ะพอถวายให้พระแล้วเนาะค่ะ พระนี่ก็เลยว่าสิตอบแทนแม่ค่ำเพิ่นว่าค่ะ ที่แม่ค่ำมีน้ำใจเนาะค่ะ เอากล้วยมาถวาย เพิ่นก็เลยให้พระพุทธรูปมาองค์หนึ่งเนาะค่ะ เป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งเนาะค่ะ มอบให้กับแม่ค่ำเนาะค่ะ แม่ค่ำนี่ก็ได้เอาเสื่อนี่รับเอานำเนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่ค่ำกับหูเมื่อเพิ่นว่าค่ะ ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ แม่ค่ำว่าเลขนี่เข้าแท้ๆเพิ่นว่าค่ะ เลขสามโตวที่ให้มาเสี่ยงนี่เข้าแท้ก็คือแปดหกเจ็ดเนาะค่ะ วงกลมให้เน้นเนาะค่ะ แล้วก็เลขตีจากฝันแม่ค่ำเพิ่นตีเลขให้เนาะค่ะแปดหนึ่งเนาะค่ะแปดนี่ตีมาจาก พระพระจังไดก็น้ำแปดพระพุทธรูปนี่น้ำแปดเพิ่นว่าหนึ่งนี่พระพุทธรูป องค์หนึ่งเนาะค่ะ พระพุทธรูปองค์หนึ่งที่มอบให้กับแม่ค่ำเพิ่นก็เลยตีเป็นแปดหนึ่งเนาะค่ะเลขสองตัวแล้วก็แปดสองค่ะ พระนี่น้ำแปดเพิ่นว่าพระสองรูปเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยตีเป็นแปดสองแล้วก็เก้าสองเนาะค่ะเก้านี่ตีจากกล้วยเพิ่นว่ากล้วยนี่น้ำเก้าเพิ่นว่ากล้วยสองหวีเพิ่นตีเป็นสองเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าสองค่ะเลขตีจากฝันมีแปดหนึ่งแปดสองเก้าสองเนาะค่ะ เป็นแนวทางของแม่ค่ำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นี่ค่ะ ก็อย่าลืมนะค่ะท่านผู้ชมตัดกับหมุนน้ำแนกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชม ชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้ด้วยค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ